สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดแล้วก็ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีเช้าวัน เสาร์นะครับที่สิบหกนะครับวันนี้วันหวยออกใช่ไหม เออแต่ถ้าเป็นทาง ทางเพจแล้วก็ทาง Channel YouTube นี่ <coughs> ผลออกไปแล้วนะ แต่ถ้าใครดูไลฟ์สดก็ก็ลอง ตามก็ได้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจนะครับขอมาทางชั้นเรียนนะขอมาทางชั้นเรียนทางเพจและ Channel YouTube ไม่ต้องไม่ต้องน้อยใจนะครับผมทำทุกคลิปอยู่แล้วและเดี๋ยวผมกะว่าสัปดาห์หน้าที่ผมจะเดินทางไปที่พิจิตรเนี่ย ผมก็จะทำทิ้งไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Channel YouTube นะ <laughs> เอาผมทำเรียงไว้เรียบร้อยแล้วส่วนทางชั้นเรียนถ้าขอเนี่ยต้องรอสัปดาห์ถัดไปนะครับโอเค วันนี้นะครับเป็นกลุ่มเลขแปดสองเจ็ดหกอ่าแปดสองเจ็ดหกนะครับครูเอกตั้งชื่อว่าด้วยฝันที่มุ่งมั่นนะครับจะเป็นอะไรอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันนะครับ เดี๋ยวครูเอกขออนุญาตนะครับแชร์ ขออนุญาตแชร์นะครับ ลิงก์ไลฟ์สดไปยังชั้นเรียนเนาะ โอเคนะครับ แปดสองเจ็ดหกนะครับแปดสองเจ็ดหกด้วยฝันที่มุ่งมั่นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับเลขนี้นะครับถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะก็มีแปดสองสองแปดนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกโอ้โหหนักหน่วงทั้งทั้งกลุ่มเลย <laughs> หนักหน่วงมากแต่สำหรับมุมมองครูเอกนะเลขที่หนักหน่วงเนี่ยเขาจะมีพลังแฝงเยอะแยะมากมายในตัวนะครับจะเป็นอะไรอย่างไรงั้นเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันครับโอเคเลขคู่นะครับสองแปด สองเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกครูเอกทำไว้แล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูเลขคู่นะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มสามตัวครูเอกก็ทำไว้แล้วเช่นกันนะครับไม่เป็นกลุ่มเจ็ด สอง แปด แปด สอง เจ็ดหรือว่าเจ็ด อ่า สอง เจ็ด หก หก เจ็ด สองนะทั้งกลุ่มสามตัวนี้ก็ทำไปแล้วนะสามารถกลับไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะครับ เลขกลุ่มลักษณะเลขแบบนี้สองเจ็ด เจ็ด หกเนี่ยครูเอกเคยพูดไว้ในหลายคลิปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่เป็นลักษณะของเอ้ย หลายๆสำนักเขาบอกว่ามันมันแย่มากๆอันนี้มุมมองของผมเองนะเป็นส่วนตัวก็คือเคยเจอคนเลขนี้ทั้งกับญาติพี่น้องตัวเองแล้วก็คนที่เข้ามาปรึกษาด้วยนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ ย่ำแย่ขนาดนั้นนะแต่ว่าเส้นทางของคนสองเลขเนี่ยมักจะเป็นคนที่ต้องการจะไขว่คว้าอะไรอยู่ตลอดเวลา ทั้งสองเจ็ดทั้งเจ็ดหกนะไอ้ทั้งสองเจ็ดและหกเจ็ดนะ ไขว่คว้าอะไรตลอดเวลาแล้วก็การไขว่คว้าของเขาเนี่ยจะมีลักษณะของการที่แบบว่ามันต้องได้อะเพราะว่ามีเลขเจ็ดนะพระเสาร์เป็นหลักอยู่แล้วว่าจะต้องได้อย่างนั้นจะต้องได้อย่างนี้จะต้องจะต้องคว้ามาให้ได้ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะใหญ่แค่ไหนก็อยากจะให้มันสำเร็จนะครับแต่ถือว่าเป็นมุมดีของ เรียกว่า เป็นมุมดีที่ว่าเขามีเป้าหมาย เขามีเป้าหมาย แต่อาจจะแบบมันจะค่อยๆคลืบคลานนะมันจะไม่ได้แบบแบบรีบเร่งอะไรพวกนี้เพราะเลขหกกับเลขสองเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเลขที่เร่งรีบไงแล้วเลขเจ็ดก็ไม่ได้รีบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นเรื่องมันจะใหญ่อะไรพวกนี้มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เหมือนกับแบบว่าเวลาเราฟันฝ่าอุปสรรคอะไรพวกนี้ก็จะค่อนข้างนาน ค่อยๆคืบคลานไปแต่ข้อดีของเลขกลุ่มพวกนี้นะครับก็คือเวลาที่ ผ่านไปแล้วอะ จนกระทั่งมันสำเร็จ <coughs> สิ่งที่หลังจากความสำเร็จนั่นคือมันก็เหมือนอยู่ยาวไปเลย เหมือนคนที่ไม่เคยได้แชมป์มาก่อน ในกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่ง กว่าจะสร้างสโมสรมาโอ้ใช้เวลาเป็นร้อยปีนึกออกใช่ไหมแล้วก็ได้แชมป์แล้วก็ติดลมอยู่อย่างนั้นนะ ได้แชมป์ปีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย อ่านึกออกใช่ไหมก็เหมือนกับแบบโอ้โหกว่าจะกว่าจะสำเร็จมาเป็นวันนี้ไม่ใช่ของง่ายมันก็ถ้าเทียบดูได้ก็เหมือน เหมือนทีมที่ทีมฟุตบอลที่กูเชียร์นะก็เหมือนลิเวอร์พูล กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับผมเชียร์มาตั้งแต่ผมอายุ สักสิบต้นๆตอนนี้ผมสี่สิบกว่าแล้ว มันก็เพิ่งจะได้แชมป์ พรีเมียร์ลีกไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอ่ะ <laughs> นานไหมกว่ามันจะแบบสำเร็จนะแต่พอสำเร็จมันก็ติดลมเหมือนกับว่ามันสำเร็จไปแล้วอ่ะ ทุกอย่างมันเหมือนลงตัวทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไร แต่ก็ไม่รู้แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่นานแค่ไหนนะ <laughs> แต่คือถ้าเกิดว่าอะไรที่มันสำเร็จไปแล้วมักจะ control ได้อยู่ระยะหนึ่งเลยล่ะ นะครับแต่ก็ให้เข้าใจว่าทุกอย่างในโลกไม่มีจีรังหรอกมีขึ้นมีลงแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นได้เร็วๆทำได้ไหมก็ได้ก็แค่เราปรับ ปรับมุมบางอย่างให้มันดูปึ๊ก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 เข้ากับหลักเข้ากับเหตุการณ์ณเวลาปัจจุบัน นะครับอันนั้นก็เป็นเหตุที่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องทันโลกนะถ้าทันโลกแล้วโอเคสำหรับมุมผมนะ โอเค นะครับ <coughs> ด้วยฝันที่มุ่งมั่นแน่นอนว่าเป็นลักษณะของสี่ตัวท้ายนะเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องสี่ตัวท้ายกันก่อนนะครับลงท้ายเลขหกกับ <coughs> เป็นเลขกลุ่มเมื่อวานเลยนะ เลขหกครับเป็นคนที่มีไอเดียดีนะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ดีนะครับแต่ว่าข้อด้อยก็คือเขาเป็นคนที่เป็นคนที่แบบมันก็ต้องเป็นเรื่องที่เขาเลือกอะ โฟกัสเรื่องนั้น ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้โฟกัสเขาก็อาจจะไม่ได้เอาสิ่งนั้นนะครับแล้วก็ พอโฟกัสไปแล้วสมมุติว่ามันมีอะไรที่แบบถูกใจมากกว่าณเวลานั้นน่ะมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็พยายาม control ให้ได้นะครับสำหรับคนเลขหกท้ายนะ ประมาณนี้พยายาม control ได้ถ้า control ได้ผมถือว่าคุณเป็นคนที่ มีไอดงไอเดียที่ใช้ในการ ดำเนินชีวิตอะได้เก่งนะครับแต่ข้อดีที่มันมีเจ็ดอยู่ตรงนี้ก็คือมีมีเจ็ดอยู่ต่อจากเลขหกก็คืออย่างน้อยไอเดียที่คุณเลือกวิธีการที่คุณ เลือกว่าจะเอาสิ่งนั้นที่คุณชอบแล้วเนี่ย มันได้ถูกวางรากฐานไว้อย่างมั่นคงว่ามันต้องได้แน่ๆมันต้องเกิดแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีแรงผลักในตัวคุณเองมากพอนะไอ้เจ็ดหกนี่แหละจะทำให้คุณไปไปสู่ความสำเร็จได้โดย ลักษณะของอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ความสำเร็จมัน เหมือน เหมือนสไปเดอร์แมนอะ <laughs> ความรับผิดชอบมันยิ่งใหญ่นะพลังอันยิ่งใหญ่มากกับ ความรับผิดชอบมันใหญ่ยิ่งประมาณเนี้ยเออประมาณนั้นอะนะครับถ้าคุณ มีของแล้วคุณได้ใช้มันแล้วมันก็แบบพร้อมที่จะไปเป็นผลักดันให้คุณนะผมว่าโอเค แล้ว อาจจะ เลขกลุ่มนี้ที่หมอว่ามันอาจจะค่อยๆคลืบคลานเพราะว่าตำแหน่งการถ่ายทอดเขาเป็นเลขสองสมมติเขาคิดเรื่องนี้แล้วเขาจะถ่ายทอดให้คนอื่นได้ได้รับรู้ได้ได้สัมผัสว่าเขาคิดยังไงเนี่ย มันจึงเป็นการแบบค่อยๆอธิบายเขาเป็นคนที่ไม่ได้รีบในการอธิบายเรื่องบางอย่างหรือว่าไม่ได้ <coughs> ไม่ได้อยากให้มันแบบเออดูแบบชัดแบบจะบอกว่าจะบอกว่าอะไรเดีย เร่งเร่งให้มันเกิดเขาไม่ได้เร่งให้มันเกิดเพราะเขามองว่าของที่มันคนเลขนี้นะครับไอ้สองเจ็ดหกของที่มันจะต้องเกิดไปในอนาคตเนี่ย มันต้องอยู่เรื่อยๆมันต้องเป็นนานๆเพราะนั้นการอธิบายขั้นตอนก็ต้องเยอะหน่อย อย่างละมุนละม่อมละเมียดละไม ถ่ายทอดอะไรไปคนอื่นจะรู้หมดว่าเออคนเนี้ยเขา คิดยังไงถามว่ามันคล้ายๆกลุ่มเมื่อวานที่เป็นหกเจ็ดหกไหมคล้ายครับแต่นี่สองเจ็ดหก จะละเมียดละไมกว่า แต่ไอ้หกเจ็ดหกก็จะดูแบบตอบโจทย์แบบคิดยังไงถ่ายทอดอย่างนั้นได้เก่งมีมีมุมมองที่มีมุมมองที่ทำให้คนเข้าใจ ได้เร็วหน่อยแต่อันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็น สองเจ็ดหกเนี่ยจะค่อยๆอธิบาย ถ้าเหมือนถ้าเป็นครูนะถ้าเป็นครูผมว่าครูคนเนี้ย ถ่ายทอดให้เด็กแบบ ลึกซึ้งเลย เหมือนมานั่งสอนแยกกันไปเลย อะไรเงี้ยนั่งสอนแยกนั่งอธิบายแยกกันไป นึกออกใช่ไหมค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่เวลาที่เด็กคนนั้นที่ได้รับสารไป เขาก็จะเหมือนกับแบบว่าเออที่ครูสอนน่ะ ได้หมดเลย นะครับได้หมดเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ คราวนี้นะครับถ้าเป็นต่อมานะครับถ้าเป็นกลุ่มไอ้ต่อมาตำแหน่งต่อมาคือเลขแปด อันนี้จะเป็นจุดเด่นของคนที่มีแปด สอง เจ็ด หกท้ายนะจุดเด่นก็คือเพราะไอ้สิ่งที่เขาคิดแล้วค่อยๆทำเนี่ยเขาทำมันให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ อ่าเหมือนเหมือนเวลาที่เราอยากจะสร้างอะไรสักอย่างเราเราคิดเป็น big project เลยแต่เราจะไม่ได้เร่งรีบทำให้มันเกิดขึ้นทันทีเราจะค่อยๆทำให้มัน มีลักษณะของการที่แบบว่าผ่านขั้นตอนไปก่อน ว่าอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เหมือนคุณ <coughs> เหมือน <coughs> เหมือนจะบอกว่าเหมือนงานราชการแต่ราชการสมัยนี้ก็ fix ไม่ได้ เหมือนคุณจะสร้าง สร้างสถาปัตยกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะให้มันอยู่มั่นคงถาวรอย่างน้อยๆก็สิบปียี่สิบปีอ่ะสร้างโบสถ์สร้างวัดอะไรก็ได้สร้างเจดีย์มหาเจดีย์สร้างพระพุทธรูปใหญ่ๆเนี่ย มันจะไม่ได้เกิดจากการที่แบบว่า ปุ๊บปุ๊บอ่ะคิดจะสร้างเราสร้างเลยเราหาช่างนู่นนี่นะมามาใหม่มันจะมีการว่าสร้างเพื่ออะไร สร้างทำไมสร้างแบบไหน สร้างแล้วจะอยู่ยังไงวิธีการดูแลรักษาอย่างไรก็สร้างสร้างสร้าง แล้วมันจะค่อยๆก่อต่อจากเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆนึกออกใช่ไหมแต่จริงๆมันใหญ่มาจากเจ็ดหกแล้วล่ะ แต่ว่าพอสร้างจริงมันดูอลังการ ใครที่ได้สัมผัสคนเลขนี้ที่มีแนวคิดแบบเนี้ยผมมองว่า คุณเหนื่อยแน่ๆ <laughs> ยิ่งถ้าเขาเป็นหัวหน้าคุณนะโอ้โหคุณเตรียมรับได้เลยงานคุณมาเพียบแน่แต่ข้อดีคือเขารู้ว่าจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้คนที่เขาคุยด้วยยังไง ครับให้คนที่เขาคุยด้วยยังไงคุยด้วยแล้วเกิดสิ่งไหนขึ้นมานี่แหละนะครับจะเป็นสิ่งที่ <coughs> ถ้าในระยะยาว คนกลุ่มเลขนี้ครับผมมองว่าสำเร็จได้สำเร็จได้ด้วยความที่แบบค่อยค่อยๆทำ แต่แน่นอนครับทั้งกลุ่มเนี่ยมันเหนื่อยมันหนัก เพราะใครจะมานั่งอธิบายแบบอย่างนั้น ชีวิตนี้มัน ชีวิตมันสั้นอะไรอย่างเงี้ยจะจะว่ากันไปมันต้องใช้ความรวดเร็วมันต้องเนี่ยแต่ในกลุ่มนี้มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้น เหนื่อยยากลำบากคิดนานคิดยาวคิดไกลวางแผนรอบคอบปุ๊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 บทำค่อยๆทำทีละขั้นทีละตอนแล้วก็ทำมันใหญ่ด้วยไม่ได้เล็กๆเป็น big project ด้วย ก็ถือว่าหนักหน่วงนะหนักหน่วงเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับ คิดแล้วก็ จะบอกว่าเครียดไหม ก็หมายถึงว่ามันจะมัน ผมมองว่ามันเป็นคนที่คิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนผ่านเรื่องนี้ไปผ่านเรื่องนี้มันสบายใจในระดับที่กำลังคิดอยู่ลำดับความคิดแต่มันสบายใจในส่วนหนึ่ง ว่าอ๋อโอเคแบบนี้นะแบบนี้นะมันก็ได้ตอบโจทย์ว่าได้คิดแบบนี้ได้สร้างแบบนี้แบบนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ ละไปจากสายตามันเหมือน control ได้ นะครับแต่ว่าแค่งานมันใหญ่สเกลมันเยอะ ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครคิดว่าใครมีเลขที่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลองมองภาพดูว่าตัวเองเหมาะกับชอบอะไรสไตล์นี้หรือเปล่าถ้าชอบก็โอเคครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ลองปรับปรับดูว่าเฮ้ยสเกลมันนานไปนะสเกลมันใหญ่ไปนะหรือว่าอะไรที่มันแบบทำอะไรที่มันแบบตอบโจทย์มากกว่านี้ดีกว่าดีกว่าจะสร้างอะไรที่มันแบบดูเวอร์วังอลังการขนาดนี้ อันนี้ก็อยู่ที่อาชงอาชีพแล้วก็สิ่งที่คุณเป็นณเวลานี้ว่าคุณคิดว่ามันโอเคไหมนะครับก็ค่อยๆปรับเอานะโอเคนี่คือด้านหลังส่วนด้านหน้าส่วนตัวผมชอบนะชอบกว่าเลขเมื่อวานอีกนะ เพราะอะไร เพราะว่าสี่ตัวหน้านะครับบุคลิกเขาเปิดหน้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ใครๆก็เห็นแหละ แปดปุ๊บปุ๊บ ชัดเลย ตัวท้วมตัวใหญ่ นะครับแต่ว่าอาจจะดูตึงๆนิดนึงแต่ข้อดีคือท่าทางเขาเป็นเลขสองไง คือเหมือนผู้ใหญ่ใจดีอะ <laughs> แปดแล้วมาสองผู้ใหญ่ใจดี ไม่ค่อยพูดด้วยเงียบๆมาจากเลขเจ็ดนึกออกไหมผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเราไปเจอ ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เขาแบบ นั่งนิ่งๆอย่างเงี้ยยิ้มแบบยิ้มละไมอะไรเงี้ยยิ้มแบบยิ้มอ่อนๆอ่ะจะไม่ได้ยิ้มแบบเลขสี่นะเลขสองก็ดีแบบยิ้มอ่อนๆเออเหมือนถ้าเป็นกีฬาเนี่ย ในการ์ตูนผมชอบแบบเหมือนสแลมนะเหมือนอาจารย์อันไซอ่ะถ้าใครเคยอ่านการ์ตูนสแลมดังนะประมาณนั้นอ่ะเงียบๆนิ่งๆ เหมือนผู้ใหญ่ใจดี <laughs> และแต่งตัวดีครับแต่ว่าคนนี้ก็แต่งตัวดีและตัวเนียบด้วยนะ ดูดีเลยแหละ ภายนอกดูดีแต่แค่เป็นคนเงียบๆแค่นั้นนะครับแต่คือเราเห็นเขาชัดแหละแต่เขาแบบ จะอยู่เงียบๆของเขาอ่ะเขาจะไม่ช่วยโชว์ตัวอะไรเท่าไหร่ นะครับก็สไตล์นี้ผมก็ชอบนะผมว่ามันมันเหมาะกับคนที่ ที่แบบว่าไม่ค่อยสุงสิงกับใครแต่ถึงแม้ว่าตัวเองอาจจะแบบ จะอยู่อยู่ตามที่ปกติแหละคนก็อยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่นั่นอ่ะมีการอยู่สังสรรค์สังคมอะไรแต่แค่เวลาที่ ใครเจอเขาก็จะแบบนิ่งๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะครับพูดน้อยนะครับแต่พูดแต่ละทีก็ไม่ได้แบบว่า ออกอาการแบบ พูดแรงพูดอะไรนะแต่อาจจะมีอาการแบบว่าพูดตรงๆพูดน้อยแต่พูดตรงๆแต่ไม่ได้พูดแรงนะ ไม่ได้พูดแรงมากอาจจะเป็นคนปากหนักนิดนึงนะ อ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องต่อไปนะครับสำคัญคนเห็นเลขสองแปด สองเจ็ด เจ็ดหกส่วนใหญ่ก็ไปตีเรื่องของการเงินที่มันจะดูแย่ไหม ผมมองว่าสองเจ็ดกับเจ็ดหกเนี่ยเรื่องบริหารจัดการเขาเก่งนะ เอาจริงๆเลขที่มันดู หนักนะน่าจะเป็นสองแปดแต่คือมันอยู่ด้านหน้ามากไงที่เกี่ยวกับการใช้จ่าย ถ้าเรื่องหาน่ะเต็มสิบกลุ่มนี้ผมให้เกินสเกล เต็มสิบผมให้ยี่สิบเลยเก่งหาเก่งมากเพราะคุณมีเลขที่เกี่ยวกับการหาถึงสามตัวทั้งสองทั้งหกทั้งแปดเลย นะครับเก่งมากนะครับ ตามตำแหน่งตามลงล็อกอะไรบริหารจัดการสองเจ็ดหกเจ็ดคือถ้าไม่ใช่ของที่อยากใช้ก็จะไม่ใช้ แต่แต่สองแปดมันคนใจกว้างไง อาจจะใช้บ้างเพราะนั้นถ้าพูดถึง บวกลบคูณหารผมให้เต็มสิบผมให้สักเจ็ดถึงแปด เขาต้องระวังการใช้จ่าย อยู่พอสมควรนะครับแต่เรื่องหานี่เต็มเปี่ยมเลยคุณเต็มสิบผมให้ยี่สิบแต่เรื่องเก็บอาจจะแบบต้องถอยถอยมาหน่อยสัก ห้าถึงหกอ่ะเพราะว่ามันใช้จ่ายเยอะอยู่พอสมควรนะครับพอรวมๆกันก็ประมาณเจ็ดถึงแปดนะครับภาพรวมทั้งบวกทั้งลบอันนี้คือเรื่องของการเงินบางคนบอกว่ามันถึงขั้นหนี้สินไหมอะไรเงี้ย คือถ้าคุณบริหารจัดการไม่ดีแน่นอนว่าการจ่ายมันออกเยอะอยู่แล้วเพราะเมื่อไหร่ที่คุณไปล็อกเป้าในสิ่งที่คุณอยากจะได้แน่นอนคุณต้องมีการใช้จ่ายเรื่องเงินอยู่แล้ว ทั้งสองเจ็ด หกเจ็ดแล้วก็สองแปดเองเพราะนั้นก็ต้องระวังให้มากแต่ถ้าระวังได้อย่างที่บอกไปก็คือวิธีการหาคุณมันเยอะไง มันหลากหลายทาง เพราะนั้นรายได้มันมาเยอะอยู่แล้วคือรายได้เยอะรายออกก็ถ้า control ว่าจะต้องใช้อะไรอยากได้อะไรจริงๆพยายาม control ให้ได้ถ้า control ได้จบ แต่ถ้า control ไม่ได้ก็แน่นอนมีโอกาส <laughs> มีโอกาสที่มันจะหายเป็นก้อนได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะอันนี้คือเรื่องการเงินส่วนเรื่องความรักนอกจากบุคลิกแบบนี้ถ้าเกิดเป็นคนชอบนะ นะครับก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เวลาที่จะคบใครอะไรก็ต้องมีการ fix หน่อยว่า จะต้องลักษณะแบบไหนยังไงคือใช้เวลาคบนานน่ะ จะไม่ใช่แบบว่าเจอกันครั้งเดียวชอบแล้วไปด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ใช้เวลาดูใจนาน นานพอสมควรขั้นต่ำผมว่าต้องเป็นเดือนน่ะ ขั้นต่ำนะ มันต้องเจอกันเป็นเดือน สองสาม เดือนน่ะ ประมาณเนี้ยกว่าจะได้แบบเออรู้จักมักจีอะไรกันจนขนาดที่แบบตกลงปรงใจอ่ะ ผมว่าสามเดือนนี่ก็ถ้าได้ถ้าได้คุยก็ถือว่าเร็วแล้วนะ <laughs> สำหรับคนกลุ่มนี้นะแต่ถ้าไม่ได้คุยก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะเขาเป็นคนที่ ถึงเขาจะเปิดใจให้กับหลายๆคนก็ตามแต่ว่าเวลาที่จะคบกันจริงๆมันต้องอาศัยวิธีการมองวิธีการใช้ชีวิตร่วมกันคุยกันมีความสุขอะไรมากน้อยแค่ไหนใช้เวลานานพอสมควร นะครับนานมากบางคนนี่เป็นสิบปีนะ <laughs> สำหรับคนละผมเห็นเลขสองเจ็ดกับหกเจ็ดละเคยเคยเห็นเคยทำนาย ก็ก็มีสองแบบเหมือนกันนะ ไอ้สองเจ็ดเนี่ย คือ อันเนี้ยคือญาติผมเองอันนี้พูดตรงๆเลยสองเจ็ดที่เคยเห็นที่จะยกตัวอย่างนะครับแต่หกเจ็ดเนี่ย ก็มีเห็นบ้างแต่แต่แบบไม่ได้เจาะลึกแต่สองเจ็ดเนี่ยผมเห็นคาตาเลย คนที่มีเลขสองเจ็ดกับความรักนะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่แบบชอบผู้หญิงชอบผู้หญิงคนหนึ่งหรือชอบคนรักคนหนึ่งอะ แล้ว ยังไงก็ไม่ลงตัวสักทีก็เหตุนู่นนี่นั่นมีเหตุ แต่สักพักพอผู้หญิงเขาแบบว่าไม่ไหวก็เลยไปไปแต่งงานกับคนอื่นหรือว่าไปคบคนอื่นอะไรเงี้ย นะครับเขาก็ ตัวเขาอ่ะก็แบบอยากอยากมีเมียแล้วล่ะ แบบเหมือนประชดเหมือนอยากประชดอะไรพวกนี้ก็แบบ พยายามไปหาเลย โดยที่คบกันไม่กี่เดือน ไม่ถึงไม่ถึงสามสี่เดือนมันก็ตกลงแต่งงานกัน <laughs> มึงนุ่งมองภาพออกไหม อันนี้คือตัวอย่างที่ผมเห็นคาตานะคนที่มีสองเจ็ดนะ ก็คือ เหมือนแบบบางถ้ามันไม่ใช่อ่ะ มันก็ไม่เอาไงก็ยังไม่เอาเออก็จะแบบขอคบไปก่อนอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้ามันใช่หรือแบบอยากตั้งใจอยากจะได้อะไรมันก็ได้เลย อันนี้ในมุมมองเรื่องความรักอันนี้ที่ผมเห็นนะผมกล้ายกตัวอย่างผมเห็นคาตาเลยคนเลขสองเจ็ดเนี่ย เออ นั่นแหละผมเลยมองว่าจะช้าจะเร็วมันอยู่ที่เจ้าตัวนะ <laughs> ว่าคุณน่ะ มันอยู่ที่ตัวเขาอะว่าเขาเนี่ยจะเลือกหรือไม่เลือก นี่คือประมาณนี้นะครับสำหรับเลข เลขเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับกลุ่มนี้นะก็ลองพิจารณาดูเอานะครับว่าเราชอบหรือไม่ชอบปัญหาต่างๆมากมายเรื่องเยอะเรื่องใหญ่อะไรแค่ไหนเนี่ยผมเชื่อว่า มันมีแนวทางทางออกของแต่ละเลขว่าโอเคเราจะไปเอาด้านไหนดีด้านไหนเด่นด้านไหนด้อย เราทำใจกับมันได้ไหมถ้าเราทำใจได้ผมว่าก็น่าจะจบนะแต่ถ้าทำใจไม่ได้ มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการปรับอะไรของเราเอง นะครับ เลขบอกแนวทางครับคนกำหนดดีไลท์คือตัวเราเอง นะครับคิดพูดทำดีนะเชิงบวกไว้ให้หัวมันไบรท์ๆเข้าเดี๋ยวมันก็ดีเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับเรื่องที่จะนำมา เล่าสู่กันฟังนะครับหรือว่ารีวิวให้กันฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นติดตามวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีรวยๆเฮงๆทุกท่านครับสวัสดีครับ